สวัสดีครับ พบกับรายการ Good Health and Well-being กับผมข้าวฟ่างพ่อครัวหัวฟูประจำบริษัท The Three World Creator อีกครั้งครับ วันนี้ผมจะเสนอเมนูยอดฮิตอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ได้เดินทางมาพบกับเราที่บริษัทแห่งนี้นะครับ ก็จะได้ลิ้มรสและก็ได้ลองชิมกันเป็นอยู่ประจำนะครับ และที่จะขาดเสียไม่ได้ก็เลยก็คือการสอบถามถึงว่า เอ๊ะ เมนูเนี้ยทำอย่างไรนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรถึงได้มีรสชาติที่ออกมาอร่อยๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ตามคำเรียกร้องจากท่านผู้ชมครับว่าเราจะต้องนำเสนอการทำเมี่ยงคำนี้ขึ้นมาครับ สำหรับเมี่ยงคำนะครับ ก็จะเป็นอาหารปรับธาตุชั้นยอดนะครับของเอ่อ บ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุทั้งสี่ของบ้านเราจะเป็นดินน้ำลมไฟนะครับ จะรวมอยู่ใน เอ่อเครื่องประกอบของเมี่ยงคำทั้งหมดนะครับ เราจะไม่รีรอช้าครับ เราจะเริ่มแนะนำวัตถุดิบกันเลยครับว่าในส่วนผสมของน้ำเมี่ยงคำเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมอันแรกเลยนะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ขิงนะครับ ก็จะเป็นขิงที่เราสามารถหาได้ตามท้องตลาดนะครับ ช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะครับ ขิงก็จะเป็นขิงอ่อนก็เป็นส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วขิงแก่เราก็ทำได้นะครับ ข่านะครับ เป็นข่าอ่อน ถ้าเราใช้ข่าแก่เนี่ยบางครั้งเวลาที่เราหั่นนะครับ แล้วเรานำไปคั่วแล้วโขลกแล้วเนี่ย บางทีอาจจะเป็นรู้สึกเหมือนจะเป็นกากๆอยู่ มันเหมือนกับเราเคี้ยวไม่แหลกนะครับ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้เป็นข่าแก่ เอ่อ ก็ใช้เป็นข่าอ่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวมันจะแหลกง่ายกว่านะครับ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้นะครับ ซึ่งตะไคร้ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นตะไคร้ เอ่อ ที่เรามาทำต้มยำทั่วไปนะฮะ เอ่อ หั่นหยาบๆเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการคั่วให้สุก ตัวต่อไปก็จะเป็นหอมแดงนะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นหอมแดงไทยนะฮะ เราจะไม่ใช้หอมแขก ซึ่งหอมแขกจะเป็นหอมที่ลูกใหญ่นะครับ แล้วกลิ่นจะหอมสู้ของไทยไม่ได้ ตัวต่อไปก็เป็นกระเทียมไทยครับ กระเทียมไทยหรือจะเป็นกระเทียมโทนก็ได้นะครับ เอ่อ แต่ในที่นี้ที่ให้แนะนำให้เป็นกระเทียมไทยก็เพราะว่ากระเทียมไทยในกลีบเขาจะเล็กแล้วก็กลิ่นจะหอมกว่ากระเทียมจีนกระเทียมเขมรนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นตัวสำคัญเลยก็คือน้ำตาลโตนดนะฮะ ซึ่งน้ำตาลโตนดเนี่ยจะทำให้ เอ่อ กลิ่นของน้ำเมี่ยงเนี่ยหอมแล้วก็หวานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาน้ำตาลจากต้นโตนดไม่ได้เนี่ย ต้นตาลโตนดไม่ได้เนี่ย เราก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ ซึ่งแทนกันได้เหมือนกันนะครับ น้ำปลาดีนะครับ เป็นน้ำปลาแท้นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเน้นขอให้เป็นน้ำปลาอย่างดีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะได้กลิ่น ที่หอมกว่า นะครับ กะปิดีนะครับ ห่อใบตอง แล้วก็นำไปปิ้งไฟให้หอมนะครับ ถึงจะนำมาใช้กับน้ำเมี่ยงเราได้นะครับ นี่คือกะปิที่เราปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งโขลกละเอียดนะครับ อันนี้อันนี้เราไม่ต้องไปทอดก่อน คือสามารถนำมาโขลกละเอียดได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น มะพร้าวคั่วนะครับมะพร้าวคั่ว แล้วก็โขลกละเอียดเหมือนกัน ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นถั่วลิสงคั่วแล้วก็ โขลกพอหยาเอ่อพอแหลกนะครับ ไว้สำหรับโรยหน้าน้ำเมี่ยงตอนที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรารู้จัก ส่วนประกอบของน้ำเมี่ยงครบหมดแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการปรุงนะครับ ก็จะเป็นครกหินนะครับทำไมเราต้องใช้ครกหิน เพราะว่าครกหินที่เราใช้เนี่ย เวลาที่เราโขลกลงไปในน้ำหนักมันจะได้มากกว่าการใช้ครก ดินธรรมดาทั่วไปนะครับ อีกตัวนึงก็จะเป็นกระทะทองเหลืองนะครับ ซึ่งกระทะทองเหลืองตัวนี้มันจะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอนะครับ เวลาที่เราเคี่ยวน้ำเมี่ยงเนี่ยจะทำให้งวดแล้วก็หนืดได้รวดเร็วนะครับ ตัวต่อไปก็คือเตาถ่าน ทำไมเราต้องใช้เตาถ่านนะครับ จริงๆแล้วการที่เราใช้เตาถ่านเนี่ยเพราะว่าเราจะได้รับพลังจากธรรมชาติมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความร้อนจาก ถ่านที่เราใช้นะครับ โอเคครับ เราจะไม่รอช้านะครับ เราจะเริ่มทำเมี่ยงคำกันเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้กระทะธรรมดานะครับ ในการคั่ว พวกหอมกระเทียมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคั่วก็มีอะไรบ้างครับ มีขิงนะครับ เราก็ใส่ลงไปในกระทะครับ ไปนะฮะ ข่านะครับ ใส่ลงไป ตะไคร้นะครับ ใส่ลงไป สำหรับท่านที่ต้องการส่วนผสมนะครับ เราก็ได้ขึ้นไว้ที่จอแล้วนะครับ ให้ท่านสามารถจดหรือว่าบันทึกเอาไปใช้ได้หัวหอมแดงครับ ใส่ลงไป กระเทียมครับ ใส่ลงไป นะครับ สิ่งที่เราจะต้องคั่วมีแค่นี้ครับ จากนั้นเราก็คั่วบนเตาถ่านนะครับ คั่วจน ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย หอม แล้วก็อาจจะเกรียมเล็กน้อยนะครับ มันจะได้หอมมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าบางท่านบอกไม่ชอบไม่ชอบแบบเกรียมๆได้ไหมผมแต่ผมขอแนะนำว่าแบบเกรียมๆจะหอมกว่า แต่ไม่ต้องถึงขนาดไหม้นะครับ เพราะว่าถ้าไหม้เกินไปจะทำให้ขมได้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็คั่วไป จนได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่าเอ๊ะมันได้ที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกให้กล้องดูนิดนึงนะครับอ่านี่ไงครับคือ ตัวเครื่องเมี่ยงที่เราคั่วจนได้ที่แล้วนะครับ นะครับเราก็นำเครื่องที่เราคั่วจนหอมแล้วเนี่ยครับลงมาใส่ในโครกหินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อเราจะได้โขลกต่อไปนะฮะ นี่โอ้ร้อนๆเลยนะครับนี่ ผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมได้ทำทานเองที่บ้านนะครับผมว่าน่าจะหอมไปหลายบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ กับการคั่วส่วนผสมเอาไว้ของเรานะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาโขลก เครื่องที่เราได้คั่วเอาไว้นะครับนี่นะครับ ผมจะขออนุญาตให้ให้กล้องได้เห็นนิดหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มโขลก นะครับโขลกไปเรื่อยๆครับโขลกจนละเอียดนะครับ อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยในการโขลกนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละอย่างนี้อาจจะดู ชิ้นใหญ่แล้วก็หนานิดนึงนะครับ เมื่อเรานะครับโขลกไปได้สักพักหนึ่งนะฮะ เครื่องที่เราโขลกไว้ก็จะ แหลกพอสมควรนะครับเพียงเท่านี้แค่นี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับผมจะให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ แค่นี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็นำส่วนผสมที่เราโขลกเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายใส่ลงไปในกระทะทองเหลืองนะฮะ เราต้องขูดออกให้หมดนะครับเพราะว่า มันจะติดกับที่ สากหินของเราไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นะครับแล้วก็ ตักใส่ลงไปในกระทะทองเหลืองเลยนะฮะ ครับเราก็ตักเครื่องที่เราโขลกเสร็จแล้วนะครับลงกระทะทองเหลือง เพื่อจะได้ไปเคี่ยวเป็นน้ำเมี่ยงต่อไปนะครับ ตักให้หมดเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลโตนดนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ นะครับ แล้วก็กุ้งแห้งนะครับโขลกละเอียด มะพร้าวคั่ว ครับ แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยครับเพื่อให้เวลาที่เราไปตั้งเตาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไหม้ก้นนะครับจากนั้นเราก็ยกขึ้นตั้งไฟ ครับ เคี่ยวสักพักหนึ่งนะครับให้ ส่วนผสมนี่เริ่มเดือดแล้วก็เริ่มงวดนะครับ ระหว่างที่เราคนส่วนผสมไปนะครับเราก็ ดูด้วยนะครับว่า ไฟเราแรงแค่ไหนเราก็คอยดูไฟตลอดเวลาว่าเออมัน อ่อนไปไหมหรือแรงไปไหมนะครับอันนี้เราใช้ไฟกลางนะครับไม่ใช้ไฟแรงมากเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำตาลมันไหม้ได้นะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะฮะ ถ้าลักษณะของน้ำน้อยไปเราอาจจะเติมได้อีกเล็กน้อยนะครับ อย่าเติมน้ำมากนะเพราะถ้าเติมน้ำมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้มันเหลวแล้วก็ทำให้ตัวน้ำเมี่ยงคำเนี่ยมันหนืดช้านะฮะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไป นะครับ กระทะทองเหลืองเนี่ยนะครับเมื่อเราตั้งไฟเนี่ยครับความร้อนของไฟเนี่ยมันจะกระจายรอบกระทะได้ดีกว่ากระทะธรรมดานะครับ แต่ถ้าบางบางบางท่านเนี่ยที่บ้านอาจจะไม่มี กระทะทองเหลืองก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถจะใช้หม้อหรือจะใช้กระทะธรรมดาก็ได้ นะครับ ครับอันนี้ก็เริ่มจะละลายเข้ากันแล้วนะเมื่อเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าน้ำเมี่ยงของเรานี่เริ่มเดือดแล้วนะครับ วิธีการสังเกตว่าน้ำเมี่ยงของเราเนี่ยมันเดือดได้ที่หรือยังนะครับดูง่ายๆครับก็คือเมื่อพอมันเริ่มเดือดเนี่ยฟองของ น้ำเมี่ยงเนี่ยจะเป็นเม็ดใหญ่ แต่เมื่อมันใกล้จะได้ที่แล้วนะครับจะเป็น ฟองเม็ดละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเม็ดละเอียดนี่จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับนี่คือฟองเริ่มจะละเอียดแล้วนะครับอาจจะขอเอียง นิดนึงนะครับอาจะได้เห็นกันว่าฟองละเอียดเราเริ่มเป็นยังไงจากนั้นนะครับเมื่อน้ำเมี่ยงเริ่มจะได้ที่แล้วเรามาปรุงรสกันก่อนนะครับก่อนที่มันจะข้นจนเกินไป น้ำปลาดีนะครับเราค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ชิมรสนะครับ พอใส่ลงไปแล้วก็ชิมรสเลยระวังร้อนนะครับเวลาชิมอย่าอย่ารีบชิมเพราะว่าน้ำตาลเวลาโดนความร้อนเนี่ยจะอมความร้อนมากอาจทำให้ลิ้นพองได้นะฮะ อ่า ขอเติมอีกนิดนึง ครับ นะ นี่ก็ ได้ที่แล้วนะครับ อืม อร่อยครับ เมื่อเราได้ที่แล้วเมื่อน้ำเมี่ยงของเราได้ที่แล้วนะครับเราก็ยกลงจากเตานะครับ อ่า เห็นไหมครับฟองมันจะละเอียดนะฮะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเมื่อเขาเย็นแล้วนะครับมันก็จะหนืดพอดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากเราจะใช้เวลารวดเร็วเราก็จะสาธิตวิธีการผสมในขั้นต่อไปเลยนะครับสมมุติว่าน้ำเมี่ยงของเราเย็นแล้วนะครับเราก็จะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟ ครับแต่จริงๆแล้วถ้าอันนี้ถ้าเย็นแล้วนะครับมันจะหนืดพอดีนะครับ นี่นะครับ รสชาติของน้ำเมี่ยงคำนะครับจะต้อง มีหวานนำนะครับมีเค็มนิดๆนะครับ แล้วส่วนรสชาติอื่นๆก็จะอยู่ในที่เครื่องประกอบของเราที่เราจะทานร่วมกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำเมี่ยงคำก็คือการใส่ถั่วลิสงคั่วบดละเอียดนะครับ นี่ครับ จะเติมลงไป หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราอาจจะเติมลงไปในกระทะเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะเสิร์ฟกับ ผู้คนเยอะๆเราอาจจะไม่ต้องมาโรยทีละถ้วยก็ได้นะครับเราสามารถใส่ลงไปในกระทะได้เลยนะครับ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันนะครับ เห็นไหมครับวิธีการทำเมี่ยงคำไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ครับ เสร็จแล้วครับวิธีการทำน้ำเมี่ยงคำของเรานะครับต่อไปผมจะอธิบายถึงว่าเครื่องประกอบที่ทานกับเมี่ยงคำนั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับครับเมื่อเราเคี่ยวน้ำเมี่ยงเสร็จนะครับหลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมารู้กันว่าเอ๊ะเมี่ยงคำที่เราทำเสร็จเราจะต้องทานกับอะไรบ้างนะครับเรามาชมกันเลยนะครับอันดับแรกก็จะเป็นใบชะพลูนะครับ ใบชะพลูนี่นะครับอยากแนะนำว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีพื้นที่เล็กๆที่บ้านนะครับสามารถปลูกไว้รับประทานเองได้ผมว่าจะเป็นการดีมากเลยเพราะว่าใบที่ได้เนี่ยก็จะสดแล้วก็สะอาดแล้วก็จะหอมน่ารับประทานกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะนาวหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ พริกขี้หนูแดงหั่นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะครับ ขิงแก่นะครับหรือขิงอ่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราจะหาได้ในท้องตลาด หอมแดงหั่นชิ้นเล็กๆนะครับมะพร้าวคั่วนะครับกุ้งแห้งทอดกรอบนะครับแล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะฮะ วิธีการทานนะครับก็อย่างที่ผมบอกง่ายๆนะครับก็คือนำใบที่เราหาได้มานะครับ เอามาพับให้เป็นเหมือนกับลักษณะทรงกรวยนะครับจากนั้นก็ตักเครื่องที่เราจะรับประทานลงไปนะฮะ เริ่มจากมะนาวนะครับถ้าใครชอบทานเผ็ดนะฮะก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะครับนี่ก็ใส่แค่ชิ้นเดียวพอ ขิงนะครับ หอมแดง มะพร้าวคั่วนะครับ กุ้งแห้งทอดกรอบ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะครับ นะครับจากนั้นเราก็ตักน้ำเมี่ยงที่เราเคี่ยวได้ใส่ลงไป นะครับแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ สำหรับเคล็ดลับที่ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือกุ้งแห้งที่เราใช้นะครับควรจะเป็นกุ้งเนื้อตัวเล็กๆนะครับซึ่งเวลามาทอดแล้วเนี่ยจะมีลักษณะที่กรอบแล้วก็หอมนะครับมะพร้าวคั่วนะครับควรจะ คั่วเองนะครับถ้าไม่สามารถคั่วเองได้ก็แนะนำให้ไปใช้บริการกับแม่ค้าที่ไว้ใจได้นะครับเช่นหั่นด้วยมือแล้วคั่วด้วยเตาถ่านนะครับ น้ำตาลที่ใช้ควรเป็นน้ำตาลโตนดนะครับน้ำปลาเหมือนกันนะครับควรจะเป็นน้ำปลาแท้นะครับ ก็แค่นี้เองครับเราก็จะสามารถได้น้ำเมี่ยงแล้วก็เป็นเมี่ยงคำที่สามารถทำรับประทานได้ในครอบครัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อาหารสะอาดเลือดสะอาดร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ครับกับ Good Health and Well-being กับผมข้าวฟ่างพ่อครัวหัวฟูประจำบริษัททีวีเคเตอร์ครับแล้วเจอกันครับ อืม